ปึ๊บ
แต่ได้ trigger อยู่นี่หมดเลยนี่
โอ้โหปกติก็ตกงี้ปึ๊บโอ้โห
อ้าว
เก่งเกิน
อันนี้ทำมาปะเนี่ย
เลี้ยง
จะพูดแต่เขาทำมือเหมือนเธอ
สวัสดีครับหรือช่อง Doro cardgame
แบบนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่า วันนี้เราก็มาอยู่กับ
ค่ะ
deck ของ ฮาเซริสน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ี่โอ้โห
อุ๊ยชอบ หน้ายูมิ
เข้าหัวยูมิ
Doro cardgame โอเคค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ deck profile สีชมพูสายใหม่
เอ้ย ใส่แปดแล้วซิ่งเงี้ย
เธอแก่มากอะ่ะ มันยังมีอยู่หรือเปล่าสมัยนี้ โอเคค่ะ
<laughs>
มาดูกันเลย
อะไรวะเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็ ride line 4ใบ เกรดศูนย์ก็ มาถูก ride ทับ เริ่มหลังจวนหนึ่ง
หุยเก่ง
เก่งจริง
<laughs>
เสียงก็ป่วย ขึ้นเสียงสูงไม่ได้ <coughs> แล้วก็อันนี้นะคะ เกรดหนึ่งย่างก้าวอันสดใสฮาเซริส skill auto ค่ะ เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับด้วยเกรด2ที่มีฮาเซริสในชื่อการ์ด เลือก normal unit เกรด2หรือต่ำกว่าจากบนมือคุณไม่เกิน1ใบ call การ์ดใบนั้นลง rear guard จนจบ turn unit นั้นได้รับบวก 2,000 และ auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard จั่วการ์ด1ใบนำ unit นี้ไปใต้กองการ์ดคุณ
ก็ได้วน ตัวตี
ใช่ มันก็
คือได้บอร์ดฟรีได้ตีฟรีโคตรเก่ง
บอร์ดฟรียังไงมันมาจากมือเรา
อ้าวตีเสร็จเราได้จั่วคืน ไม่ฟรีเหรอ
เข้าใจละ เกรด2ค่ะ skill auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับด้วยเกรด3ที่มีชื่อฮาเซริสในชื่อการ์ด cost ค่ะ soul blast 1เลือกการ์ดเกรด3หรือต่ำกว่าจากบนมือคุณไม่เกิน1ใบ call การ์ดใบนั้นลง rear guard ถ้าคุณ call จั่วการ์ด1ใบ
นี่คือได้คืนหมดเลย
ได้จั่วหมดจั่วทุกใบ
ได้บอร์ดได้จั่วหมดเลยสุดยอด
แล้วก็เกรด3ช่อง vanguard 1ครั้งต่อ turn cost ค่ะ counter blast 1เลือก rear guard ของคุณที่เป็น normal unit ไม่เกิน5ใบ จนจบ turn unit เหล่านั้นได้รับบวก 2,000 และได้รับ skill auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard จั่วการ์ด1ใบนำ unit นี้ไปใต้กองการ์ดคุณ ถ้าคุณเลือก rear guard 3ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับบวก 10,000 จนจบ turn ก็ deck ตีกับใต้กองจั่ว ตีกับใต้กองจั่ว เป็นแนวนี้
เจ๋งอ่ะคือจั่วหา trigger เลยเอาตัวเล่นไปไว้ใต้กอง
ก็จริง จั่วแต่ trigger ขึ้นมือแล้วก็ไม่มีตัวเล่น จบ เหงาเลย
ถ้าไม่ได้ไงนะจบจริง
<laughs> ยังไม่ค่อยนะ ส่วนใหญ่ก็จั่วเจอ
แต่ที่โดนมาคือโดนโถมปุ๊บเคลียร์ อีก turn หนึ่งลงใหม่แล้วก็เคลียร์แล้วก็ลงใหม่เคลียร์โอ้โห
ใช่ใช่ บอร์ดมันจะค่อนข้างแบบ ใช้เสร็จก็โล่งๆ แล้วก็มาดูในส่วนของตัว deck กันเลย เกรด3นะคะก็ Persona 3ใบ
เด็กมันดูเหมือนไม่มีอะไรเนาะแต่พอตอนโดนโถมแล้วมี
เหรอ
<laughs> เรารู้สึกว่ากันยากอ่ะมันดูแบบไม่แรงแต่ ไม่อยากกันแวนเหมือนกัน
อ๋อแต่มันก็ดูไม่ค่อยแรงจริงอะ
อืม
แล้วก็เกรด3ใบนี้นะคะ Magic Owl Ballad มินไม3ใบ skill ค่ะ auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีเลือก unit อื่นของคุณที่อยู่ในแถวแนวตั้งที่ต่างกันกับ unit นี้1ใบ คุณสามารถทำให้ unit นั้นได้รับบวก 5,000 จนจบ turn ได้ ถ้าทำเมื่อจบการต่อสู้นั้นนำ unit นี้ไปใต้กองการ์ดคุณ
แถวแนวตั้งเดียวกัน
แถวแนวตั้งต่างกันแถวแนวตั้งที่นี้ใส่3ใบ
อ๋อตั้งกัน ไว้ปล่อยพลัง
แล้วก็เกรด3คนนี้2ใบ เฮเลียนทัสเกิลฟาวเน่ skill ค่ะ ช่อง rear guard ใน turn คุณถ้าคุณไม่มี rear guard แถวหน้าใบอื่น unit นี้ได้รับบวก 5,000
อืมไว้ตีปิดนะ
ใช่พลอยใส่มา2ใบ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเกรด2ใส่มา4ใบเลย ได้รูปแบบพันซิกแซก ซินเฟีย skill auto ช่อง rear guard ค่ะ1ครั้งต่อ turn เมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณกลับเข้าใต้กองการ์ดคุณใน battle phase คุณ cost ค่ะ soul blast 1 unit นี้ได้รับบวก 10,000 จนจบ turn แล้วก็ skill ที่2 auto ช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี hit vanguard cost ค่ะนำการ์ดใบนี้ไปใต้กองการ์ดคุณจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ counter charge 1แต่ไม่ค่อยได้ใช้เลยพลไม่ค่อยปล่อยฮิตเลยไม่ฮิตสักใบอะ
อืม มันตีแรงอ่ะ
18,000
เธอบูทไอตัวข้างหลังอีกอ่ะโอ้โห
<laughs>
ไม่ไหวอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้ skill บนนะ
คือส่วนใหญ่เธอมาตีตอนเขา5 damage อ่ะ
อ๋อ
กับหรือไม่ก็สองคีย์อะไรอย่างงี้
อ๋อ
เออรู้สึกว่ามันกาด
นี่พายใส่4ใบเลย เป็นตัวตี
ส่วนใหญ่ counter blast ไม่ค่อยขาดปะขาด soul blast เธอมันจะหมดพอดีไง
ใช่แต่
เฮ้ยแต่เห็นว่ามันจบเกมแล้วอ่ะแล้วมันหมดพอดีเออ
มันไม่ค่อยใช้มันก็ใช้แค่ตัวนั้นอะ
ก็เรียกว่าไม่ขาดเรียกพอดี
แล้วก็อันนี้ค่ะอันนี้ก็ใส่4ใบเหมือนกัน Adorable Shooter
อืม
Canferie skill ยาวหน่อยนะ skill auto ค่ะ เมื่อ unit นี้ลงสนามบน rear guard จากบนมือ ถ้า vanguard คุณมีฮาเซริสในชื่อการ์ด cost ค่ะนำการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจากบนมือคุณเข้า soul 1ใบ หลังจากนั้นนะ ดูการ์ด7ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ จะมีให้เลือก3เงื่อนไข
อืม
ถ้าเลือกการ์ดเกรด3ต้องมีค่าพลังอ่ะ 12,000 หรือต่ำกว่า
อืม
การ์ดเกรด2ต้องเป็น 9,000 หรือต่ำกว่า การ์ดเกรด1ต้องเป็น 7,000 หรือต่ำกว่า
อืม
ก็คือเนี่ยเลือก3 2 1เนี่ย
ก็คือพลังไม่ปกติอ่ะ
ใช่พลังไม่ปกติเลือกมาได้แค่1ใบ
อือฮึ
call การ์ดใบนั้นลง rear guard และสับกองการ์ดคุณ แต่ถ้าเราไม่ call ก็คือจั่วการ์ดได้1 ใบ
มันก็ได้มือคืน
ใช่ ถ้าไม่
ก็คือตอนแรกเอามือเข้าโซลแล้วจะปูบอร์ดหรือเอามือคืน
call ก็ได้ ใช่ใช่
อืม
แต่หลักๆก็พลอยเลือกปูบอร์ด
ก็ดี โอ้โหแน่นอนได้โซได้บอร์ดโอ้โห
ใช่ มันต้องแบบเหมือนสิ้นหวังจริงอะถึงจะแบบว่าไม่มีคอแล้วก็จั่ว
อืม
อะไรประมาณนี้
เอา trigger ขึ้นมือ
อันนี้ก็เป็นตัวหลักในการแบบปูบอร์ดที่ดีมาก4ใบ
มันดีตรงมันสับกองด้วยป่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าปกติเรายัดใต้กอง
เออ เอาตัวตีอ่ะเข้าใต้กอง
เราก็ต้องสับขึ้นมา แล้วก็คนนี้เกรด2เหมือนกันใส่มา3ใบ ความอารีอันสงบเงียบ ไมม์ skill ค่ะ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณมีฮาเซริสในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับบวก 5,000 จนจบ turn
อืม
ใส่มาเสริมเฉยๆเพราะว่า มันบวก 5,000 แค่ตอนที่เมื่อลงสนาม
อืม
แต่ก็เผื่อแบบมันไม่มีตัวตีอะไรจริงๆใช่ใช่
แต่มันตีเสร็จก็หนีเข้าใต้กองอยู่ดี <laughs> เออ ก็
หนีเข้าใต้กองจาก skill ของ van นะ van เกรด3จะเลือก unit แล้วแบบมันจะตีกลับใต้กองได้
อืม
แต่ ก็ ถ้า
แต่มันเล่นเล่นได้ตั้งแต่เกรดหนึ่งอะนี่
ใช่
เออก็ตี13,000เนี่ยต้นเกม
ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแบบใบนี้พอเอามาเข้า soul เอามาทิ้งเอามาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แต่ก็เผื่อไว้ว่าไม่มีตัวจริงๆก็จะเอามาตี
อืม
แล้วก็เกรดหนึ่ง คนนี้ใส่3ใบ
โอ้ ย น้องยูมิ
ใช่
ยูมิร่างคน
น่ารัก น่ารัก ตอนแรกใส่4เลยนะเพราะน่ารักแต่ว่าพอเล่นไปเอ้าอีกใบหนึ่งมันสำคัญกว่านี่
<laughs> อืม
โอเคค่ะ skill ค่ะอ๋อต้องอ่านชื่อก่อน อันนี้ก็มื้อกลางวันนุ่มฟูคาริน่า
อืม
อุ้ยคือเขาเป็นวัวก็ชื่อคาวอย่างนี้เลย
อืม
น่ารักเดียว skill ค่ะ auto ช่อง rear guard เมื่อ rear guard ของคุณถูกนำเข้าใต้กองการ์ดคุณใน Battle Phase คุณถ้า vanguard คุณมีฮาเซริสในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับบวก 5,000 จนจบ turn
อืม เป็นตัวที่ boost โคตรแรงเพราะมันไม่ติดนะครับต่อ turn
มันก็จะเข้าเงื่อนไขเหมือนว่ามันคือ auto เลยใช่ไหม
อืมแทบจะ boost 16,000ทุกครั้งอะที่เธอเล่นอะ
ก็จริงก็จริง
เออ
นี่ใส่มา3ใบเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็อยู่แค่แบบ
<laughs> อืม
ตัวเดียวบนบอร์ด
กดดันมากครับ
บางครั้งก็เอาตัวนี้ไปตีเหมือนกันตอนแบบมันไม่มีตัวตีก็ตีแรงอยู่
แก้ขัดแก้ขัด
ใช่ใช่ใช่แล้วก็อันนี้เกรดหนึ่ง
ตัวป่วนตัวหนึ่งนะโคตรป่วน
ใช่ใส่4 ใบตัวนี้ก็ตัวหลักเลยนะเหมือนกัน
อืม
Any Color Bubble Cherin skill auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้ boost rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่าที่มีฮาเซริสในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับบวก 5,000 จนจบการต่อสู้นั้นจากนั้นเมื่อจบการต่อสู้นั้น cross ค่ะ soul blast 1เลือก rear guard แถวหลังช่องกลางของคุณ1ใบเคลื่อนย้าย unit นั้นไปยัง rear guard แถวหน้าที่ไม่มี unit อยู่สำคัญมากตอนที่เขาหายไปคือแบบ
เลยไม่ได้
เล่นไม่ได้อะรู้เลยว่าแบบเฮ้อค่ะไม่ได้
เออ มันเพิ่ม wave ไง
ใช่
เออ
คือแบบสำคัญชนิดที่ว่าถ้าเปิดมา5ใบตอนเริ่มไม่มีตัวเนี้ยต้องโละมือทิ้งอะเพื่อเอาตัวนี้ก่อน
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลย
เออหายไป wave หนึ่ง Damage หายไปเยอะเหมือนกัน
เยอะ
เออ
เพราะว่ามันตีไม่แรง มันต้องเน้นแบบ เน้น wave หน่อยอะ
จำนวนอืม
เพราะมันก็ไม่มีอะไรแล้วนอกจากนั้น โอเคค่ะ ก็เข้ามาสู่ถึงนี่ PG
แต่แวนก็ใช้ได้นะแวนก็ตี2-3เป็น3-3ใช้ได้
ก็มันก็แค่นั้นไง
<laughs> มันอยู่ที่ใครใดฮะ
เออ ใช
<laughs> อยู่ที่ใครใดโอ้แม่ง
่ เอาตีสะท้อน PG 4ใบ
ฮะ
อันนี้ PG ของบล็อก03นะ
อย่างเฮอ
นี่ <laughs> แล้วก็ over 1ใบ นี่พายใส่ฟอนต์3ใบ เอามาช่วยแบบกาด
อืมตอนแรกเห็นใส่ดอ
ตอนแรกอะแบบใส่ดอเพื่อหาตัวเล่น สักพัก โอ้โห มันจั่วด้วยตัวเองแบบโคตรเยอะอะก็เลย
เออมันได้อยู่แล้ว
ใช่เลยเอาออกไปหมดเลย ก็เป็นฟอนต์แทน 3ใบ
ฟอนต์ดีกว่า
แล้วก็ คีใส่8ใบเลย
ก็ว่าทำไมตอนแรกเอาแวนตีก่อนตลอดเลยว่ามันเป็นอะไร <laughs> มันไม่เอาข้างตีเลยไม่แต่ข้างตีแล้วก็โยกไปก็ได้เนาะ
ใช่ใช่
เออแล้วค่อยแวนตี
ก็ตอนแรกพลอยเล่นแบบเอาข้างตีแล้วก็ค่อยโยกไปแล้วก็ตีแล้วก็แวนแล้วค่อยมาปิดใช่ไหม
โยก เออ
แต่รู้สึกว่าโอ้แวนตีเลยตื่นเต้นกว่า
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ให้คนแบบคิดเลยไงว่ากาดไม่กาดหรือยังไงต่อชีวิต
อืมอืม นี่แหละไอ้ขี้พวกนี้แหละน่ากลัวมาก
<laughs> 8ใบ ส่วนใหญ่จั่วขึ้นมือ
อืม
<laughs> แล้วก็ฮิล4ใบค่ะ
อืมไม่กันขี้กันเว็บเลยฮะ
ไม่กันเพราะว่าอันนี้น่ารัก
จบอืม <laughs> เหตุผลง่ายดาย
<laughs>
เหตุผลมากมายไม่ต้อง
ความหมายน่ารัก
อืม
<laughs> คำพูดมากมายความหมายน่ารัก โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับเด็ก การเล่นคร่าวๆสำหรับใครที่ไม่อยากดูจนถึงช่วงสอนเล่น
เออ
หรือเราไม่มีเลยดี ฉีกไม่สอน
ก็ไปดูในคลิป battle เราแล้วกันนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะเนี่ย
<laughs> คร่าวๆคือแวนก็จะยืนแบบนี้นะ
อ่าฮะใช่ครับทุกเด็กก็แวนยืนอย่างนี้ครับ
ไม่ โอ้ตายพูดเป็นอันนี้ แล้วก็พลอยก็จะเริ่มถ้าเกิดมีตัวนี้พลอยก็จะคอตัวนี้มาก่อนเพื่อแบบเอาเซตบอร์ดจากในกอง
ครับ ก็มีน้องคาวฮะ
ใช่ มีน้องคนนี้
น้องคาวน้องพิงค์
ให้ชื่อน้องพิงค์เหรอ
<laughs> ไม่รู้หัวชมพู
ส่วนใหญ่เซต
อืม
เนี่ยสักตัวหนึ่งอะตัวตีอะแบบมันจะอยู่กันประมาณนี้แหละ แต่ถ้าตัวเนี้ยถ้ามีตัวเนี้ยพลอยถ้าเลือกได้พลอยจะวางไว้ข้างหลังเพราะเขาบวก 5,000 มันจะเป็น 16,000 แต่ถ้าเอาคนอื่นมาบางทีมันอาจจะ คนนี้มาก็ได้คนนี้ก็ 18,000 แต่ถ้าคนนี้มามันจะตีแค่ 11,000แล้วก็บวก van 2,000มันจะน้อย ส่วนใหญ่ก็คือพลอยจะเลือกแบบ2คนเนี้ยไว้ข้างหลัง ตรงนี้
อย่างนี้ก็ดีเนาะไม่ต้องไปนั่งสับแบบเขาแบบไป random การ์ดแล้วก็แม่งจั่ว over ได้โดน damage over เลย
คืออะไร
<laughs> set board combo อะไรอย่างนี้ให้เลย
อ๋อ
เห็นชัดดี
เออมันจะอยู่กันประมาณนี้
อือฮึ
แล้วก็เลือกเอาว่าอยากให้คนไหนตีก่อนหลัง แต่ว่าเงื่อนไขคือคนเนี้ยเขาจะบวก 5,000 ได้ก็คือ rear guard แถวหน้าเนี่ยมันไม่มี
อืม
มันจะต้องตีสุดท้ายอะ ถ้าสมมติเอา van ตีก่อนนะ แล้วก็คนนี้ตีกลับใต้กอง คนนี้ใช้ skill เลื่อนมา ก็ต้องเอาคนนี้ตีก่อนฟึบแต่ว่าคนนี้ก็จะแบบ boost ได้ไม่เต็มที่
อืม
ก็ต้องแบบเลือกเอาอะมันแล้วแต่ด้วยแหละว่าการ์ดไหนขึ้นมือ แต่หลักๆก็จะประมาณนี้
อืมก็คือตีได้ทั้ง deck อะ
ใช่ใช่ทั้ง
<laughs> ตีได้ทั้ง deck
deck ตีได้หมด หรือมันไม่มีตัวตีจริงๆ คนดีก็ตีได้เหมือนกัน มันก็บวก 5,000 ตอนที่เพื่อนกลับกลับกลับกันอะมันก็
โอ้โห
16,000อยู่อะ
van ยังแรงไม่พอแต่มันก็
ใช่
wave หายอ๋อเอาตัวนี้ขึ้นไป
ใช่เอาตัวนี้ขึ้นไปแทน
เออ ได้อะ
คืออ๋อ แล้วก็มีแบบกรณีแบบมือมันขาดตัวเล่นมากๆ บางทีพอก็ไม่จำเป็นต้องมี boost ตรงนี้ก็ได้ ก็แค่หลักๆ คือแค่เน้น wave ให้มันเป็น4 wave อะ
แล้วก็ van ตีไหนลองได้โชว์
อันนี้สับแล้วเหรอ
ได้ปึ๊บ
แต่ได้ trigger อยู่นี่หมดเลยนี่
โอ้โหปกติก็ตกงี้ปึ๊บโอ้โห
อ้าว <laughs>
เก่งเกิน
อันนี้ทำมาปะเนี่ย
เลี้ยง
<laughs> อะไรวะเนี่ย
<laughs> ปกติเธอได้ก็ได้อย่างงี้ไงอีกได้หนึ่งดี
<laughs>
<laughs> ปึ๊บโอ้โหโอ้โห
เวอร์เกินหูมีแต่ trigger นี่มันที่เพิ่งโชว์กันไปเมื่อกี้ดิ อะไรวะเนี่ย
เหมือนปกติเขาก็โดนอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ถ้าใครอยากเห็น การเล่นแบบ full ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะ
อืม
อาจจะนานหน่อยเพราะช่วงนี้พลอยไปทำงานต่างจังหวัด
เย่จริงจ้ะ
โอเคค่ะสำหรับการเล่นของฮาซิแบบคร่าวๆแบบฉบับรวบรัด
อืม
ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ หลักๆคือเปิดมา 5 ใบบนนะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่จะมี Persona จะมี PG อะไรอะแต่ไม่มีตัวเนี้ย ก็คือ
ไม่ได้
รีมือให้หมดเลย ยังไงก็ต้องมีตัวนี้
ตัวปั่นเวฟ
ใช่ใช่ แล้วถ้าเป็นไปได้ก็คือถ้ามีคู่กันนะจะแจ๋วมาก
หลักๆไม่ขออะไรขอแค่ไล่ตีเขา
ใช่
เดี๋ยวเขาแพ้เอง
ใช่ เพราะว่าต่อให้เราแบบไม่มี persona ไม่มีอะไร van ก็บวกหมื่นด้วยตัวเองใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จั่ว over เอ้ยได้ over board คือหมื่นทั้งบอร์ด
อืม
ชนะ
จบ เออ
<laughs>
ได้โอเวอร์เดี๋ยวก็ตีแรงเอง
เออใช่ได้สีชมพูได้ over แต่ก็ตีแรงเองค่ะนะคะหลักๆก็จั่วโอเออได้
จริงจับ
over นะคะ
ใส่ไปสัก16ใบ
<laughs> สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ มาไวไปไวมาก
<laughs>
ยังไม่หายป่วยเลย
หายป่วยก็ทำแค่นี้ได้เองอะ
<laughs>
<laughs> ไม่น่าทำเยอะกว่านี้หรอก
บายบาย ไปแล้ว เอ้ย ช่องเรามี subscribe แล้วนะคะ สำหรับใครที่อยากร่วมเลี้ยงไก่ก็กด subscribe ได้เลย
พลอยทำเองกับมืออีโมจินี้
ใช่ใช่ เริ่มต้นที่เท่าไหร่
โอ้
25 35จำไม่ได้
ทำไม่ได้
แต่ว่ามีแล้วนะช่อง Doro มีแล้ว แล้วก็มีแฟนเพจด้วยแปะไว้อยู่ด้านล่างอ่ะ
เออ ใครสมัครก็มาคอมเมนต์โชว์ไข่กันหน่อย
อุ้ย <laughs> คอมเมนต์โชว์ใคร
<laughs> อะไรอ่ะก็มันมีไข่หลังชื่ออะ
<laughs> โอเคค่ะ
อะไรวะทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
โอเค
<coughs> ไปแล้วค่ะวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า เมื่อไหร่ไม่รู้
อืม
แต่เดี๋ยวมาแน่นอน
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย